สวัสดีครับ วันนี้มาทำคลิป เรื่องเล่าตะเกียงเจ้าพายุนะครับ ของถนนแปลงนาม ทำถนนเจริญกรุงไปแล้ว ทำพาหุรัตน์ไปแล้ว อันนี้มาทำแปลงนามนะครับ ถนนแปลงนามเนี่ยเป็นถนนสายหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ย่านเยาวราชครับ ในท้องที่แขวงสัมพันธวงศ์เขตสัมพันธวงศ์ เดิมมีชื่อว่า ตรอกป่าช้าหมาเน่า เป็นถนนเส้นสั้นๆระยะทางประมาณร้อยเมตรครับเชื่อมระหว่างเจริญกรุงกับเยาวราช อยู่ตรงข้ามกับถนนพลับพลาชัย และอยู่ใกล้กับ ถนนผดุงด้าวหรือซอยเท็กซัสนะครับ ถ้าคนซื้อ อุปกรณ์นาฬิกาอะไรเหล่านี้จะรู้จักซอยเท็กซัสดีน่าไปนะครับ นอกจากอะไหล่นาฬิกาก็มีอย่างอื่นเยอะแยะเลย โดยอยู่ก่อนถึงแยกหมอมี เห็นไหมครับ หมอมีเนี่ย คือหมอมีเนี่ย ดังมากนะครับสมัยก่อนก็จะมีป้ายโฆษณาหมอมีอะไรอย่างเงี้ยครับ คราวนี้ อยู่ก่อนถึงแยกหมอมีจากถนนเจริญกรุงสาเหตุที่เรียกว่าตรอกป่าช้าหมาเน่าก็เนื่องมาจาก ในอดีตพื้นที่ของตรอกนี้คือจุดทิ้งขยะของย่านเยาวราชครับ ใครที่ผ่านตรอกนี้ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหม็นเหมือนกลิ่นหมาเน่าหรือซากศพเน่า ต่อมาได้มีการตัดถนนเยาวราชครับทางการก็ได้เข้าปรับเปลี่ยนแปลง และกำจัดขยะออกไป และเปลี่ยนชื่อให้เป็นมงคลเป็นซอยแปลงนามนี่เห็นไหมครับ แปลงนามมาจาก การตัดถนนครับแล้วก็เปลี่ยนทำความสะอาดจากจุดทิ้งขยะเป็นอาคารสถานที่ต่างๆและปรับปรุงขยายเป็นถนนในเวลาต่อมา บริเวณถนนแปลงนามเนี่ยมีชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากและเป็นย่านการค้าซึ่งในถนนแปลงนามเนี่ยมีของต่างๆที่ขึ้นชื่อมากมายเช่น เครื่องดนตรีจีนครับ ตะเกียงเจ้าพายุและของเก่าเนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย เหลือร้านที่ขายตะเกียงเจ้าพายุเก่าอยู่สามร้านครับ เข้าไปดูเลยครับอยู่ใกล้ๆกันครับแต่มีแค่สามร้าน เครื่องครัวจีน ในส่วนของร้านอาหารมีหลายอย่างที่หลากหลายเช่นลังนกและหูฉลามหมูสะเต๊ะข้าวต้มและอาหารตามสั่ง ข้าวหมูแดง ขนมจีบ พระรามลงสง และเป็นที่ตั้งของวัดมงคลสมาคมเนี่ยครับ วัดมงคลสมาคมเนี่ยนะครับ เมื่อเราหันหน้าเข้าวัดร้านซ้ายมือเนี่ย ที่ติดวัดเนี่ยครับ จะมีร้านขายตะเกียงอยู่ร้านนึง นั่นก็เป็นหนึ่งในสามครับ เมื่อไปที่ร้านนี้หันหน้าออกมา ที่ร้านแล้วมองขวานะครับ หน้าร้านแล้วมองขวาก็จะเป็นเป็น ร้านเจกอะครับ ซ้ายมือเข้าไปลึกหน่อยก็จะเป็นเชียงเฮงเสง เนี่ยครับ ปัจจุบันเหลืออยู่สามร้านเนี่ย เป็นศาสนศาสนสถานในพุทธศาสนาแบบอนัมนิกาย สถานที่สำคัญที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ก็คือวัดมังกรกมลาวาสเล่งเนยยี่ สถิสถานีวัดมังกร ศาลเจ้ากวางตุ้งสมาคมหวองกวางสิว แห่งประเทศไทย วัดกันมาตุยาราม เนี่ยครับ เนี่ยครับ วัดพวกนี้เนี่ยมีมาแต่เดิมนะครับ แต่เดิมนะครับ งั้นแสดงว่าที่ ที่ถนนซอยหรือถนนแปลงนามเนี่ยก็มีความสำคัญมาตั้งแต่เดิม เหตุผลเพราะว่า ศาสนสถานเมื่อตั้งอยู่ที่ใดแสดงว่าตรงนั้นนะเป็นชุมชนหนาแน่นครับ ซึ่งเจริญมากนะครับ ทิศทางการจราจรแถวนั้นน่ะ คือแปลงนามเนี่ยอยู่เขตสัมพันธวงศ์เขตแขวงสัมพันธวงศ์เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร ก็จะมีถนนเจริญกรุงครับ แยกหมอมี ถนนแปลงนาม ถนนเยาวราช เพราะถนนแปลงนามเนี่ยมันทะลุระหว่างเยาวราชกับเจริญกรุง ถนนเจริญกรุง แยกเสือป่า คลองถมคลองถมเดิมอะครับ ถนนพระพาชัย แยกพระพลาชัย เนี่ยครับ นี่ก็ มาทำคลิปนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคนอยู่ในกรุงเทพก็ก็น่าจะรู้อะครับ เพราะว่ามันไปง่าย หรือถ้าไม่รู้ก็ไปถามคนแถวนั้น แต่ถ้าคนต่างจังหวัดจะจะไม่รู้เลยครับ ไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้เลย ผมก็มาทำคลิปไว้ แล้วส่วนรูปถนนแปลงนามเป็นอย่างไร มันก็ ท่านก็ ไปพิมพ์ใน Google นะครับ มันก็จะขึ้น แต่ว่าผมก็มาบอกรายละเอียดไว้ทำคลิปไว้ว่า นี่นะเรื่องเล่าตะเกียงเรื่องถนนแปลงนามนะ นี่ก็อธิบายครับ ชื่อเก่าที่มาที่ไปของ ของแปลงนามนั้น เป็นอย่างไร เห็นไหมครับ จริงๆอ่ะเรื่องราวเล็กๆน้อยๆพวกนี้ถ้ามาทำไว้คนก็จะได้รู้ แต่ถ้าไม่ทำไว้นะครับ ไม่รู้เลย ก็พูดซอยแปลงนาม ซอยแปลงนาม มีร้านขายอะไหล่ตะเกียงอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วเนี่ย แปลงนามเนี่ย เป็นร้านจำหน่ายตะเกียงนะครับ กับอะไหล่ตะเกียง ไม่ใช่โรงงานประกอบนะครับ นี่แต่โรงงานประกอบก็อยู่ใกล้ๆแปลงนามแหละครับ อยู่ที่โรงพยาบาลกลาง สวนลมมณีนาถแถบ คือจริงๆแล้วอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละครับ แต่นี่ก็มาทำคลิปไว้เผื่อว่า เผื่อว่าจะมีประโยชน์เนาะ คนที่ไม่รู้ข้อมูลอะไรอย่างนี้ครับ เหตุผลเพราะว่าแต่เดิมเนี่ย เมืองเนี่ยมันก็เจริญอยู่ใน ใน ในเป็นจุดเป็นจุดนะครับ เพราะฉะนั้นร้านค้าสำคัญอะไรพวกนี้หรือแหล่งการค้าที่เป็นเฉพาะอย่างก็จะอยู่รวมกันแถวนั้นนะครับ เพราะว่าเวลาไปนี่ก็คือจัดซื้อจัดหาเลือกซื้อได้อะไรทำนองนี้ครับ มันง่ายกว่าดีกว่าเดินทางไปไกล เนี่ยครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของถนนต่างๆ ที่เกี่ยวกับตะเกียงเจ้าพายุใช่ไหมครับ เราก็ได้รู้ที่มาที่ไปว่าเออ มันเป็นอย่างนี้นะ สร้างถนนก็มีอาคาร แต่เดิมไฟก็เป็นไฟตะเกียงน้ำมัน แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตะเกียงแรงดัน แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตะเกียงแก๊สอย่างเงี้ยครับ ซึ่งในต่างประเทศก็เหมือนกัน เพราะจริงๆการเริ่มก็มาจากต่างประเทศฝรั่งเข้ามาอย่างเงี้ยครับ มันก็เปลี่ยนแปลง ตาม ตามกันมาครับ จนมีความเจริญ แต่เพียงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยไม่ได้ทำข้อมูลอะไรไว้เลย คราวนี้ก็เลยกลายเป็นไม่รู้เลยว่า เออ มันมาเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ แล้วคราวนี้นะครับ ร้านค้าข้อมูลร้านค้าต่างๆ ไม่มีเลย นี่เป็นที่น่าเสียดายมาก แต่จริงๆร้านที่เหลืออยู่ก็ ถ้าทำข้อมูลไว้ก็ดีเหมือนกันครับ เผื่อว่าจะมีประโยชน์สำหรับ สำหรับคนรุ่นต่อไป อันนี้สำคัญ เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยครับ มันก็จะ จะเลือนหายไปจากความทรงจำอะครับ เพราะว่าโลกณปัจจุบันมันก็ มันก็เจริญมากอะครับ คนก็ ไม่ได้ให้ความสนใจ เพราะว่ามันยุ่งยากครับ มันต้องฝึกฝน แม้แต่วิธีการจุดการใช้ก็ต้องฝึก ไม่เหมือนแบบไปซื้อตะเกียงแบตเตอรี่มาเสร็จปุ๊บก็จุดเปิดได้เลยอะไรทำนองเนี้ยครับ แต่สิ่งที่แตกต่าง กันอย่างมากก็คือแสงครับ เทคโนโลยีร้อยปีนะครับ แสงของตะเกียงนะครับ แต่ให้แสงสว่างไกลเป็น หลายสิบกิโล เป็นร้อยกิโลอะครับ ผู้คิดค้นนี่โอ้โหเก่งมาก แล้วก็เราสามารถผลิตได้เอง แต่ก็นี่แหละครับ ข้อมูลมันก็ ไม่ค่อยมี แต่ก็มีอะไรก็มา ทำไว้อะครับ เผื่อว่าเพื่อนสมาชิกจะได้เข้ามาดู แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน คือของพวกนี้ครับ ไม่ต้องไปคิดว่าใครเก่งกว่าใครหรอกครับ เพียงแต่ว่า เออ ถ้ามีข้อมูลแล้วก็มาทำไว้เป็นประโยชน์นี่ก็ โอ้โห คนก็จะมาสนใจตะเกียงมากขึ้น มาจุดตะเกียงเจ้าพายุมากขึ้น เท่านี้ก็พอแล้วครับ ดีมากแล้ว สุดท้ายนี้ก็ ก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่อุตส่าห์เข้ามาฟังผมพูดจนจบนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ